ตอนนี้เรามีข่าวแสดงความเสียใจนะครับกับผู้กำกับชาวโปรตุเกสนะครับที่มีอายุมากที่สุดในโลกล่าสุดได้เสียชีวิตลงแล้วครับ
Authorities said Manuel de Oliveira, a celebrated Portuguese movie director believed to be the world's oldest filmmaker, has died.
ผู้นี้เลยนะครับเขามีชื่อว่ามานู เอลเด โอลิเวรานะ ครับผมเป็นผู้กำกับชาวโปรตุเกส
The City Council of Porto, where Oliveira was born and lived,
อายุมากที่สุด ในโลกนะครับแล้วก็ยังคงทำ หนังอย่างต่อ
announced his death Thursday on its website.
เนื่องจนเสียชีวิตลงนะฮะอายุเท่าไหร่ รู้ไหมครับเป้
Portuguese Prime Minister Pedro Passos Coelho
106 ปีครับ
said in a statement that Oliveira was a
อือหื อ
นะครับโดย คณะกรรมการบริหารเมืองพอร์โตนะ
central figure in the international projection of Portuguese cinema
ครับซึ่งเป็น เมืองบ้านเกิดของ
and through films, of Portuguese culture and its vitality.
เขาเอง นะครับผมแล้วก็เป็นเมืองที่
Oliveira's last film, a short feature called The Old Man of Belém, had its premiere last November in Porto and was shown at last year's Venice Film Festival.
โอลิเว ราเนี่ยใช้ ชีวิตมาตลอด ชีวิตนะครับก็ได้ประกาศข่าว ความสูญเสีย นี้นะครับเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา
De França Santana e lançado em
ผ่านทางเว็บไซต์ครับผมแต่ก็ไม่ได้มาเปิด เผยนะครับว่าเสีย
Considerado o mais velho realizador do mundo por
ชีวิตด้วยโรคหรือ ว่าสาเหตุจากอะไร
ele foi também distinguido com a Legião de Honra Francesa.
นะครับ เขาเริ่มต้นชีวิตนะครับจากการเป็นนักทำหนังสารคดีเกี่ยวกับ เมืองพอร์โตเนี่ยแหละครับ
Para mim é uma grande honra receber de França esta distinção.
ตั้งแต่ยุคหนัง เงียบนะครับปี 1931 นะครับจากนั้นเองก็ได้มากำกับหนังยาวเนี่ยเมื่อปี 1942 นะครับ
O mais recente
โดยตลอดระยะเวลานานหลายทศวรรษเลยทีเดียวนะครับผมที่เขาอยู่ในวงการภาพยนตร์โปรตุเกสทำหนังมาเนี่ยกว่า
Primeiro 1931, é uma curta-metragem de ficção.
30 เรื่อง
Velho do Restelo passa-se no século XXI, mas apresenta muitas personagens históricas como Dom Quixote, Luís Camões e Camilo Castelo Branco, que discutem a situação atual do mundo, bem como a que
นะครับโดยตั้งแต่ อายุ 76 เป็นต้น ไปเนี่ยนะครับเขากำกับหนัง เฉลี่ยแล้วเนี่ยแค่ปีละ 1 เรื่อง เท่านั้น นะครับโดย หนังที่สร้างชื่อให้กับเขา เนี่ยนะครับก็มี Gibo and the Shadow นะครับเข้าฉายในปี
passado português.
2012 นะครับ ตอนนั้นเนี่ยเขาอายุ 100 ปีพอดีเลยนะคุณ
Entre eles,
นะครับจากนั้นก็มากำกับหนังเรื่องสุดท้ายนะครับที่มีชื่อว่า
Authorities said Manuel de Oliveira, a celebrated Portuguese movie director believed to be the world's oldest filmmaker, has died.
The Old Man of Belém ที่เข้าฉายปี
The City Council of Porto, where Oliveira was born and lived, announced his death Thursday on its website.
2014 โอ้โห 100 กว่าปีอะ คุณ
Portuguese Prime Minister
ไม่น่าเชื่อนะ
แข็งแรงมากแล้วเมื่อกี้เดินพรมแดงคือดูไม่ออกเลยว่าอายุ100 กว่าปีนะคะสุดยอดจริงๆเลยค่ะเดี๋ยวตอนนี้ไปพักกันสักครู่ช่วงหน้า So Happening นะคะใกล้แล้วสำหรับเทศกาลอีสเตอร์
ครับผม ครับ ครับ
ต้องไปดูว่ากระต่ายอีสเตอร์ที่เราเห็นเนี่ยน่ากลัวนะคะแต่มันแพงเอ๊ยยังไง
โอเคเดี๋ยวกลับมาครับ